ทั้ง เตะทั้งตีทั้ง ถีบทั้งด่า ทั้งถุยน้ำลายใส่แล้วก็พูดคำหยาบๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้แม่เพ็ญก็จะมาเอ่ยถึงเรื่องคนแก่ค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญก็อยู่กับคนแก่อยู่ค่ะ เคยทำงานกับคนแก่ช่วงที่อยู่คนเดียวนะคะ ตอนที่ย้ายเข้ามาอยู่กับลุงก็ไม่ได้ทำงานแล้วค่ะ ก็เป็นแม่บ้าน <laughs> อย่างที่แม่เพ็ญฝันตอนเป็นเด็กนะคะเพื่อนๆ <laughs> ความคิดของเด็กเนาะความคิดของเด็กเนี่ยแบบ ไร้เดียงสา ความฝันที่ไร้เดียงสามีปาฏิหาริย์แอบแฝงมันจะออกมาเองค่ะเพื่อนๆ แม่เพ็ญคิดว่านะคะเพราะว่าฝัน ว่าจะได้มา อยู่จุดนี้และทุกวันนี้ก็ได้มาอยู่จุดนี้แล้วค่ะเพื่อนๆที่แม่เพ็ญจะมาเอ่ยนั้นแม่เพ็ญก็คุยเรื่องคนแก่นี่แหละค่ะวันนี้ก็โทรไปหาแกสองครั้ง เมื่อวานนี้ไม่ได้โทร <laughs> ตามที่แม่เพ็ญได้เอ่ยแม่เพ็ญก็จะไปทำงานให้แกเดือนละครั้งค่ะต่อไป <laughs> แต่แม่เพ็ญจะมาเอ่ยเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องคนแก่เหมือนกันค่ะเพื่อนๆตอนที่แม่เพ็ญอยู่คนเดียวก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับคุณลุงนี้ แม่เพ็ญก็หางานค่ะหางานหางานโอ้โหวันหนึ่งวันหนึ่งสมัครไม่รู้กี่งานต่อวันเพราะว่า แม่เพ็ญน่ะอยู่ในระบบบังคับตอนที่กินเงินหลวงนะคะ ตอนที่ยังไม่ป่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนั้นกินเงินหลวงห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เขาบังคับให้แม่เพ็ญหางานให้ได้อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สมัครทุกวันแล้วก็จะต้องส่งงานทุกวัน อยู่คนเดียวนี่ลำบากมากเลยนะคะเพื่อนๆและภาษาก็ไม่ไม่แข็งแรง แล้วแม่เพ็ญก็ไม่มีพื้นฐานในการเรียนก็มาเรียนทีหลังค่ะมาเรียนเกี่ยวกับสุขภาพหลังจากที่แม่เพ็ญ ย้ายออกมาอยู่คนเดียวหลังจากที่เลิกกับอดีตสามีคือพ่อของเด็กนะคะเพื่อนๆชีวิตมันก็ดันด้นจะต้องสู้ค่ะเพื่อนๆสู้ โหสู้สุดๆเลยค่ะสู้เอาตัวรอดเพื่อที่จะเอา ตัวให้รอดนะคะเพื่อนๆอยู่คนเดียวบ้านเช่าเข้าซื้อ แล้วแม่เพ็ญก็ไปสมัครงานตรงนั้นตรงนี้ คือสมัครงานอ่ะมันสมัครยากค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญอายุมาก แล้วพื้นฐานความชำนาญ เบื้องหลังน่ะมันไม่มีค่ะเพื่อนๆเขาจะต้องเอาความชำนาญทำงานจากที่นั่นที่นี่และแม่เพ็ญก็เพิ่งจะ จบในการศึกษา ใน ภาคบำบัดรักษา และแม่เพ็ญก็ยังไม่ได้ภาคปฏิบัติแต่ว่าได้ภาคทฤษฎีจบเรียบร้อย โอ้ยลำบากมากเลยค่ะเพื่อนๆเขาใช้ระบบบังคับ ทีนี้สมัครแล้วก็สมัครอีกไม่รู้จะไปสมัครที่ไหนแม่เพ็ญก็โดน ส่งไปตรงนั้นตรงนี้ค่ะเพื่อนแม่เพ็ญก็ไปสมัครที่หนึ่งวันละสองชั่วโมงแม่เพ็ญก็ยังสมัครเลยค่ะเพื่อนๆค่ารถไปกลับก็ไม่เหลือแล้วแต่ก็ไม่เขาไม่เอาแม่เพ็ญนะคะความชำนาญมันไม่มี หลายๆอย่างค่ะสมัครงานไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนะคะสมัครงานยากแม่เพ็ญถึงอยากจะให้คนไทยทุกคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ๆค่ะ ให้ไปเรียนภาษาให้เก่งให้แน่น แล้วเราก็จะไม่ง้อใครแล้วค่ะทีนี้อย่าให้เหมือนแม่เพ็ญนะคะเพื่อนๆลำบากมาก <laughs> ก็คือแม่เพ็ญจะ เล่าให้ฟังแม่เพ็ญอะได้ไปทำงานที่หนึ่งเขาเรียกตัวให้ไปหนึ่งวีคเอนกับเพื่อนๆ เวลาคนเจ็บไข้ได้ป่วย แล้วเขาจะเรียกเราไปซ่อมแซม แม่เพ็ญก็ไปวันแรก เขาก็แนะนำตรงนั้นตรงนี้ห้องเปลี่ยนผ้านะห้องน้ำนะห้องอาหารนะห้องคนไข้นะ แล้วก็บอกหลายๆอย่างแล้วก็พาเข้าไปดูใน Data ไปดูรายการของคนป่วยที่แม่เพ็ญจะดูแลนะคะแล้วก็ เสร็จแล้วก็มาสรุปข้อความตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นนะคะข้อมูลเยอะมากเลยค่ะวันแรกอ่ะข้อมูลจะเยอะถ้าเป็นที่ใหม่นะคะวันแรกนั้นแม่เพ็ญก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่าให้ดู วันแรกเลยเขาบอกว่าให้ดูแล้วก็ให้ไปกับคนนั้นให้ไปกับคนนี้ แล้วก็ให้แม่เพ็ญทำนิดๆหน่อยๆเป็นการ ฝึก แล้วก็ให้ดูไปด้วยให้ฝึกไปด้วยวันแรกอะค่ะเขายังไม่ปล่อยมือ ทีนี้แม่เพ็ญก็ทำทำตามเขาเพราะว่ามันเป็นที่ใหม่ แค่วันเดียวเองค่ะเพื่อนๆเราต้องไปหลายๆแผนกแล้วต้องรู้จักที่นั่นที่นี่แล้วเรามีเวลาพักเวลาเดียว ตอนช่วงทานอาหารนะคะ ตื่นแต่เช้าเลยนะคะเพื่อนๆรถออกแต่เช้าเล่นโหนั่งรถเมล์ไปชั่วโมงกว่านะคะจากที่นี่ รถไม่ติดนะคะเพื่อนๆที่กรุงเทพนี้ชั่วโมงกว่า รถขยับได้แค่นิดเดียวแต่ที่นี่ชั่วโมงกว่านานเลยค่ะเพราะว่าไม่มีรถติด มันจะออกนอกเมืองไป แล้วขากลับก็ชั่วโมงกว่าค่ะเพื่อนๆต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็กลับ กับเวลาปกติแต่กว่าจะมาถึงบ้าน ดึกค่ะเพื่อนๆเพราะว่ารถเมล์เขาไม่วิ่งตลอดรถเมล์เขามาตามเวลา โดยเฉพาะรถเมล์นอกเมือง มันจะมีน้อยค่ะเพื่อนๆถ้าไม่ทันรถคันนี้ก็ต้องไปรอคันหน้าแต่คันหน้านั้นมันตั้งหลายชั่วโมงค่ะเพื่อนๆวันหนึ่งมีไม่กี่เที่ยวเอง ถ้า <laughs> แล้วแล้วทางจากที่ทำงานไปที่รถเมล์ก็เดินลำบากมากเลยค่ะเพื่อนๆบางครั้งแม่เพนก็ต้องขอเขาออกก่อนเวลาเพราะว่าใช้เวลาในการเดินทางจากที่ทำงานไปที่ป้ายรถเมล์มันดึกค่ะเพื่อนๆแล้วจะตกรถไม่ได้ แม่เพนก็จะต้องไปก่อนเวลาค่ะแต่ว่าเขาหักนะคะเพื่อนๆเขาหักช่วงเวลาที่เราออกไปนั้น <laughs> คือแม่เพนจะเล่าให้ฟังว่าแม่เพนอะไปทำงานวันที่สองวันที่หนึ่งนี้ผ่านไปแล้วค่ะโอเคแล้วเขาโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เรารู้จักกับสถานที่อะค่ะวันที่สองนี้เขาก็ปล่อยค่ะเพื่อนๆแต่ว่า ข้อมูลเยอะมากเลยใหม่ๆข้อมูลเยอะ สำหรับคนเดียวนะคะเพื่อนๆแต่วันที่สองนี้แม่เพนทำเลย แล้วเขาบอกเลยนะคะว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีใครเอาค่ะเพื่อนๆไม่มีพนักงานคนไหนสู้เขาว่าอย่างนั้น เอาคนยากๆให้แม่เพนให้คนหน้าใหม่ อย่างแม่เพนเนี่ยเข้าไปจัดการครับเพื่อนๆเพราะว่าคนที่อยู่ประจำนั้น เขาทำงาน หลายปี แต่ไม่มีใครเอา ผู้ชายคนนี้ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ร้ายมากทั้งตบทั้งตีทั้งถีบทั้ง ถุยน้ำลายทั้งสารพัดเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่เป็น ไม่เป็นนึกโอ้โห ไม่มีใครเอาเลยเขาบอกว่าหัวหน้านะคะ บอกว่า ไม่มีใครเอาชนะผู้ชายคนนี้ได้ไม่มีใครถูกใจเลย เขาเลยปล่อยให้แม่เพนไปดูแลคนนี้ค่ะเพื่อนๆและวันแรกมันเป็นวีคเอนนะคะ แล้ววันนั้นเป็นวันที่เขาจะต้องอาบน้ำคือคิวของเขาอะค่ะเพื่อนๆเวลาอาบน้ำก็จัดเป็นคิว แม่เพนก็พาแกไปอาบน้ำ แล้วตาลุงคนนี้เขาบอกว่า เอาฉันยกขึ้นหน่อย แล้วแม่เพนก็ยกไม่ไหวเขาบอกว่าไปเรียกคนมาช่วยอีกคนหนึ่งเขาว่าอย่างนั้น คือสมองเขานี่กระจ่างมากเลยค่ะเคยทำงานเป็น เขาเรียกว่าศาสตราจารย์นะคะเพื่อนๆ เป็นศาสตราจารย์หรือ โอ้คือเป็นคนที่ฉลาดมากๆใช้ความคิดแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์หรือศาสตราจารย์อะไรเงี้ยค่ะเพื่อนๆ เขาเป็นคนรวยมากเลย เจ้านายอยากจะให้แม่เพนทำงานอยู่กับผู้ชายคนนี้ตลอดค่ะ แล้วช่วงนั้นมันยุ่งยากมากแม่เพนสมัครงานหลายที่ ได้เงินดีแล้วได้งานประจำเลยอะไรเงี้ยแม่เพนก็จะทำอยู่แต่ว่าเขาไม่บรรจุให้แม่เพนก็ให้ แม่เพนดูแลผู้ชายคนนี้จนกว่าชีวิตจะหาไม่ผู้หญิงคนนั้นเขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เขาอาจจะอยู่หลายปีอยู่เขาว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆ <laughs> ทีนี้เขาก็อยากจะให้แม่เพนอยู่กับผู้ชายคนนี้ ลืมบอกไปว่าวันแรกนั้นที่แม่เพนไปค่ะ มีพนักงานพาแม่เพนไปแอบดูห้องค่ะเพื่อนๆ เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้ ทั้งต่อยทั้งตีทั้งถุยน้ำลายปาข้าวของใส่พนักงาน แม่เพนเข้าไปดูห้องนี้กับพนักงานวันแรกค่ะ เขา ทั้งถอดกางเกงถอดเสื้อทั้งรองเท้าเขาปา เห็นวางอยู่ตามพื้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆคือเขาปาแล้วพนักงานไม่กล้าเข้าไปเก็บ แต่แม่เพนไม่ทำอะไรค่ะวันแรก ไม่เข้าไปเขาไม่ปล่อยวันหลังแม่เพนเข้าไปคนเดียว เพราะว่าได้ข้อมูลแล้ว จากวันแรกวันสองเขาก็ปล่อย แล้วแม่เพนก็เข้าไปหาผู้ชายคนนั้น แม่เพนก็อยู่กับเขาทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆอาบน้ำเสร็จ อาบน้ำนี่ลำบากหน่อยเพราะว่าเขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เขาเรียกว่าเขาเป็นอ่า เอ็ม อาร์ เป็นโรค เอ็ม อาร์ โรคกระดูกอ่อน คือ คือคือเขาไม่ทรงตัวเลยแต่เขาไม่อ้วนนะคะเขาผอมสูงช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยขยับขาขยับแขนไม่ได้คือใช้มือได้แล้วก็ขาใช้ได้แต่ว่าต้องช้ามากเลยค่ะเพื่อนๆ แม่เพนอาบน้ำให้เขาอย่างแบบโอ้โหใช้เวลานานค่ะเพื่อนๆหนักหนักเอาการเหมือนกันอาบน้ำเสร็จแต่เขาก็บอกนะคะบอกตามขั้นตอน เขาช่วยแม่เพนบอกว่าเออให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนั้นตามขั้นตอนนะคะแม่เพนก็อาบน้ำให้เขาเสร็จ แล้วเขาก็บอกแม่เพนว่าแม่เพนอ่ะบอกว่าเธอใจดีมากนะใจดีแล้วก็ใจเย็น แกว่าอย่างนั้น <laughs> ทั้งทั้งที่ผู้ชายคนนี้เป็นอัลไซเมอร์นะครับเพื่อนๆความจำ ความจำเสื่อมทั้งทั้งที่เมื่อก่อนนี้เป็นศาสตราจารย์ ที่เก่ง แต่เขาต้องมานอนติดเตียงให้ คนช่วยเขาทุกอย่าง แม่เพนอาบน้ำเสร็จก็พาเข้ามาที่ห้อง แม่เพนก็เอา อาหารเอากาแฟ เอามาให้เขา แล้วแม่เพนก็นั่งข้างเตียงนะคะเพื่อน แล้วมีพนักงานที่ทำงานอยู่หลายปีค่ะเพื่อน <laughs> เขาย่องเขาย่องมาชะโงกดูห้องแม่เพน เขาเห็นแม่เพนนั่งอยู่บนเตียง ส่วนคุณตานั้นนั่งอยู่ที่เก้าอี้ของเขาดูทีวีค่ะเพื่อนๆนั่งดูทีวีเงียบแล้วแกก็มีกาแฟอยู่ข้างๆก็ดื่มไปด้วยจิบไปด้วย ดูทีวีไปด้วยแม่เพนก็ นั่งดูโทรศัพท์บนเตียงนั่งอยู่ข้างๆกันนะคะเพื่อนๆพนักงานก็มาชะโงกดู แล้วเขาก็มาพูดกันค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่า แม่เพนน่ะเก่งเอาแกอยู่ อยู่กับแกทั้งวัน แกไม่บ่นแกไม่ปาอะไรใส่ แกไม่ถุยน้ำลายไม่เตะ แต่คนอื่นน่ะ โดนถุยน้ำลายใส่ด้วยค่ะเพื่อนๆทั้งปารองเท้าตามหยิบอะไรได้ก็หยิบปา หยิบรองเท้าหยิบช้อนหยิบอะไรเนี่ยเขาบอกว่าต้องระวังนะต้องไวเพราะว่าอยู่ๆนี่เป็นมา แล้ววันนั้นไม่เป็นอยู่อย่างเงียบสงบ อยู่จนเย็นไม่มีอะไรผิดปกติค่ะเพื่อนๆ จนเข้ามาเปลี่ยน กะนะคะแล้วพนักงานก็คิดว่าแม่เพนน่ะ เป็น ผู้วิเศษหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ expert expert คือหมายถึงผู้ชำนาญนะคะเพื่อนๆชำนาญกับคนที่ มีอัลไซเมอร์มี เอ็ม อาร์ ที่มีอารมณ์ ที่ไม่พอดีค่ะ เขาถามแม่เพนว่าปราบคนแก่นี้ได้ยังไงแม่เพนบอกไม่ได้ปราบคนแก่คนนี้ใจดีแล้วเขายังบอก ฉันด้วยว่าฉันอะใจดีใจเย็นก็บอกพนักงานนะคะเพื่อนๆ เขาก็คิดว่าแม่เพนอะเป็น special เป็นคนพิเศษที่ทำงานกับคนแก่คนนี้ได้แม่เพนก็เลยรับหน้าที่นี้ไป เขามอบหน้าที่ให้แม่เพนอยู่กับคนนี้คนเดียวคุณตาคนนี้เขาสติดีทุกอย่างค่ะเพื่อนๆตามที่แม่เพนอยู่กับเขาแม่เพนรู้ว่าเขามีสติดี แต่แม่เพนคิดว่า พนักงานเองนะคะเพื่อนๆ ไปพูดให้แกไม่ถูกใจและแกก็ไม่ชอบถ้าแกดึงกระดิ่งบ่อยๆกดบ่อยๆ ก็ไม่มาถ้ามาก็ไม่พูดกับแกดีๆแกยกอยู่สองสามคนค่ะแกจำได้ว่าที่นี่มีใครดีกับแกบ้าง แกเอ่ยชื่อว่าคนนั้นแล้วก็คนนั้นแล้วก็คนนั้นค่ะเพื่อนๆเขาบอกว่า คนเนี้ยใจดีถ้ามีอะไรเธอไปถามคนนี้ได้ คุณลุงบอกไม่เป็นนะคะเพื่อนๆบอกนอกนั้นน่ะไม่เห็นความสำคัญของฉันเลย เหมือนกับว่า นอกนั้นน่ะเขาไม่ได้เอาใจใส่เหมือนไม่ให้เกียรติแกค่ะเพื่อนๆอันนี้ไม่เป็นเข้าใจเลย ไม่เป็นก็อยู่กับเขาทั้งวันก็ไม่มีอะไร แต่แม่เพนน่ะรับงานไม่ได้แม่เพนน่ะได้บรรจุห้าสิบ เปอร์เซ็นต์ที่นี่แม่เพนก็รับที่โน่นไม่ได้เพราะว่าบรรจุห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เราสามารถทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ถ้ามีงานนะคะเพื่อนๆทีนี้แม่เพนน่ะทำงานเลยเวลาเยอะ ก็เลยละงานที่โน่นนะคะแม่เพนน่ะผจญภัยกับชีวิตแต่สำหรับคุณตาคนนั้นแม่เพนปราบอยู่โดยที่แม่เพนไม่พูดอะไรคือทำอย่างเดียว และทำนุ่มนวลไม่กระชาก เพราะบางคนนี้เขากระชากแล้วใช้บังคับค่ะเพื่อนๆเวลาแกจะมาห้องน้ำแกเดินช้า ก็ต้องให้เวลาแก ทีนี้ก็ดันดันแกหน่อย เป็นการดัน แล้วก็ประคองแก แต่พนักงานที่นั่นคนแก่บอกว่าเขาบังคับ เขาทำงานตามเวลา เขารู้ทุกอย่างนะคะเพื่อนๆสติดีมากเลย นี่แหละค่ะเพื่อนๆทำงานต้องให้ความเคารพงาน อย่าหาว่าคนแก่แก่ตัวไปไม่มีค่า คนแก่มีค่านะคะเพื่อนๆเขารู้หมดเลย ความจริงถ้าไม่เป็นไม่มีงานทำไม่เป็นก็จะรับที่นั่นค่ะเพื่อนๆถึงไม่บรรจุแต่ถ้าเราอยู่ที่นั่นพักหนึ่งแล้วก็ชำนาญกับสถานที่นั่นไม่เป็นก็อาจจะได้งานก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมคะไม่เป็นก็คงจะมาเอ่ยแค่นี้แหละค่ะเพื่อนๆไม่เป็นก็มาเอ่ยถึงพนักงาน คนที่ดูแลคุณตานี้ เขียวหมดเลยครับเพื่อนๆทั้งขาทั้งแขนก็เขียวคือเขาตีเขาปาคนแก่คนนี้เตะค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่เป็นก็ไม่รู้ว่าโดนยังไง เขาก็ให้ดูอยู่ บอกว่าคุณตาทั้งเตะทั้งตีทั้งถีบทั้งด่า ทั้งถุยน้ำลายใส่แล้วก็พูดคำหยาบๆใส่พนักงานด้วย แต่ไม่เป็นไม่โดนค่ะเพื่อนๆไม่เป็นโชคดี <laughs> ก็คงจะมาอัปเดตแค่นี้ค่ะเรื่องนี้วันนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆไม่เป็นขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจแม่เพ็ญที่เม้นให้กำลังใจและกดกระดิ่งติดตามชมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆคนค่ะสวัสดีค่ะ